สวัสดีครับ ผมมีเรื่องอยากจะมาเล่า เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเอง ตั้งแต่เมื่อ 20 กว่าปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมมีโอกาสได้ไปนอนเฝ้าสวนของลุง แบบที่ผมไม่คิดเลยว่า ผมจะได้เจอกับเรื่องราวอันน่าสยองขวัญ แบบที่มีคนตาย แล้วก็ได้รู้ความลับบางอย่าง ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ย้อนกลับไปในสมัยนั้น สมัยที่ผมอายุ 16-17 แถวบ้านของผมก็อยู่กันเป็นครอบครัว ที่มีทั้งญาติสนิท แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องอีกหลายๆคน ที่เป็นลูกหลานของปู่ย่าเดียวกัน ในตอนนั้น ผมสนิทกับคุณลุงอยู่ท่านหนึ่ง แกชื่อว่าลุงผวน มีศักดิ์เป็นพี่ชายของพ่อ แต่ก็ไม่ใช่พี่แท้ๆ เป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันด้วยความที่ลุงผวนเป็นคนเก่าแก่ และขยันทำงานมาตั้งแต่หนุ่มๆ ทำให้ในช่วงวัยกลางคน ลุงผวนก็มีที่ดินอยู่มากมาย ที่ทำเป็นสวนผลไม้ มีมูลค่าหลายล้านบาท แต่ด้วยความที่แกไม่มีลูก แล้วก็สนิทกับพ่อกับแม่ของผม แกก็เลยมาที่บ้านของผมบ่อย แล้วก็ชอบพูดเล่นๆขึ้นมาว่า แกไม่มีใคร ตายไปก็คงยกให้หลาน แล้วก็หัวเราะก่อนที่จะมองมาที่ผม ผมก็ไม่คิดอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากได้อะไร เพราะที่พ่อของผมก็พอมี แต่ตอนที่ลุงผวนกลับไปนี่แหละครับ พ่อกับแม่ก็คุยกันว่า น่าสงสารแกจริงๆ เพราะแกคงคิดถึงลูก ในอดีตแกเคยมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง แต่ดันมาหนีตามผู้ชาย แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยพ่อกับแม่เล่าให้ฟังครับ ว่าสมัยที่ผมยังเด็ก ลุงผวนแกมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง เธอชื่อว่าพี่สวย ซึ่งเป็นเด็กที่สวยจริงๆ แล้วก็เป็นเด็กดี เป็นที่รักของญาติทุกๆคน แต่ด้วยความที่ลุงผวนแกเป็นคนดุ แกเลยห่วงลูกสาวมาก จนกลายเป็นว่า ลูกทำอะไรก็ห้ามไปหมด แฟนก็ไม่ให้มี ไปเที่ยวไหนก็ไม่ให้ไป สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าลูกสาวแกเลยเตลิด หนีตามผู้ชาย แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย หลังจากที่ได้ฟัง ผมก็หดหู่ใจ คิดแต่ว่าสงสารแก และด้วยความที่แกเอ็นดูผมมาก ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยชอบไปที่สวน ไปนั่งเล่นที่สวนกับแกบ่อยๆ จนเวลาผ่านไปเกือบปี มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ปรากฏว่า อยู่ๆลุงผลแกก็เริ่มป่วย ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง แกก็เลยถามกับผมว่า อยากลองมานอนเฝ้าสวนดูไหม เดี๋ยวแกจะสอนใช้ปืนให้ เป็นลูกผู้ชาย หัดใช้เอาไว้ให้เป็น เผื่อมีอะไรจะได้ดูแลครอบครัว ผมก็เอาเลยครับ ด้วยความคิดของเด็กผู้ชาย กับปืนมันก็เป็นของคู่กัน ทำให้ในช่วงนั้น ผมก็ออกไปยิงลูกซองกับลุงผลบ่อยๆ จนแกเริ่มเปรยขึ้นมาว่า ถ้าหากว่าแกเป็นอะไรไป ผมจะได้ดูแลสวนต่อจากแก จนหลังจากนั้นอีกไม่นาน อาการของลุงผลก็เริ่มหนักขึ้น จนโรงพยาบาลประจำจังหวัด ที่ลุงผลแกรักษาอยู่ ได้บอกกับแกว่า อยากให้เข้าไปรักษาที่กรุงเทพ เพราะที่ต่างจังหวัดมีเครื่องมือไม่พอ อาจจะทำให้อาการของแกทรุดหนัก แล้วเดี๋ยวอาจจะไม่ทันเวลา ในช่วงนั้น ลุงผลแกก็ดื้อครับ บอกว่าไม่อยากไป แต่ป้าฉุย ซึ่งเป็นภรรยาของแกก็ไม่ยอม ลุงผลก็เลยบอกกับผมว่า แกน่าจะไปสักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวแกจะรีบกลับมา แล้วในระหว่างนั้น แกก็อยากจะฝากผม ให้ช่วยนอนเฝ้าสวนของแก ลุงฝากเองด้วยละกัน ช่วยเฝ้าสวนให้ลุงหน่อย เวลาคนไม่อยู่ มันชอบมีขอทานผู้หญิงคนหนึ่ง ชอบมาลักผลไม้ไป ฝึกเอาไว้ เผื่อว่าลุงอยู่ได้อีกไม่นาน เองจะได้ดูแลต่อจากลุง ตอนนั้นผมก็รับปากว่าจะเฝ้าสวนให้ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะลุงแกชอบพูดติดตลก แล้วก็ไม่ได้คิดว่าแกจะเป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากได้สวนของแก ผมแค่รู้สึกเป็นห่วง แล้วก็อยากให้ลุงรีบหายกลับมา ในคืนวันนั้น ก็เป็นคืนแรกครับ ที่ผมมานอนเฝ้าสวนเพียงลำพัง ซึ่งผมก็นอนตามสบาย เพราะในใจลึกๆแล้ว ผมคิดว่าไม่มีหรอกครับ กับโจรขโมยที่จะเข้ามาทำอะไร อีกทั้งสวนผลไม้มันก็โรยแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ฤดูผลไม้ ที่จะออกดอกออกผลอะไร ในคืนแรกนั้น ผมก็ยกทีวีออกมานั่งดู แล้วก็กางมุ้งนอนหลับไป ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรจริงๆ แต่จนกระทั่งในคืนที่สอง ที่ผมยกทีวีออกมา แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนเช่นเดิม แต่มันก็ปรากฏว่า ในคืนนั้น ในขณะที่ผมนอนอยู่ และกำลังจะเคลิ้มหลับไป ผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกแปลกๆ มันเหมือนกับนอนอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงคนเดิน ผมก็เลยลุกขึ้นมา แล้วก็พยายามเพ่งมอง แต่ก็มองไม่เห็นอะไร แต่ในตอนที่ผมจะหลับไปอีกครั้ง หางตาของผม ก็เหลือบไปเห็นเข้ากับสิ่งหนึ่ง และสิ่งที่ผมเห็นนั้น มันก็น่าจะเป็นผู้หญิง ที่ใส่ชุดสีขาว กำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ในระยะประมาณ 80-90 เมตร ซึ่งก็ทำให้ผมตกใจ จนต้องลุกขึ้นมา แล้วก็ตะโกนออกไป เฮ้ย ใคร ใครวะ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ หลังจากที่ผมตะโกนออกไป ภาพที่ผมเห็น ผมก็เห็นเขาค่อยๆหมุนตัวหันหลัง ก่อนที่จะเริ่มออกวิ่ง แล้วก็หายเข้าไปในความมืด ตอนนั้นผมอึ้งเหมือนกันครับ จากที่คิดว่าขโมยไม่มีจริง แต่มันก็กลับมีอยู่จริง ซึ่งก็แอบคิดนะครับ ว่าเวลาที่ลุงอยู่ไม่มีใครกล้า แต่ลุงเพิ่งไม่อยู่ได้แค่2 วัน พวกมันก็หูไวตาไวจริงๆ จนในคืนที่3ผมก็คิดแล้วครับ ว่าต่อจากนี้น่าจะไม่ง่าย ผมก็เลยเดินเข้าไปเอาปืนของลุงมา แล้วก็เอาใส่มุ้งวางเอาไว้ข้างตัว ซึ่งผมก็ยอมรับเลยครับ ว่าในตอนนั้นไม่ได้ปรึกษาใคร เพราะผมคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็น่าจะจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง คืนนั้นผมก็นอนหลับไป แล้วก็ปรากฏว่า อยู่ๆมันก็เอาอีกแล้วครับ ผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่สัก 8-90 เมตร ลักษณะเหมือนเดินวนไปวนมา ผมก็เลยลุกขึ้นมา คว้าปืนลูกซองออกมาซุ่มมอง แต่จนเมื่อมองไปสักพักหนึ่ง ผมก็เห็นว่า ผมเห็นผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนเดิม ที่ใส่ชุดสีขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ผมก็เลยตะโกนขู่ออกไป แต่ในคราวนี้เองครับ มันก็กลับกลายเป็นว่า จากที่เมื่อวานเขาวิ่งหายไป ผมก็กลับได้เห็นชัดๆกับตาของตัวเองว่า วันนี้เขาไม่ได้วิ่งหนี เขาไม่ได้เดินหายไป แต่กลับแวบไปแวบมา จากต้นไม้ต้นหนึ่ง หายไปอยู่อีกต้นหนึ่ง แบบที่น่าเหลือเชื่อ ซึ่งมันก็ชัดเลยครับ ว่าสิ่งที่ผมเห็น มันไม่น่าจะปกติ และไม่ใช่มนุษย์เหมือนกับคนทั่วไป ใจผมเต้นตุบๆเลยครับ พร้อมกับคิดว่าจะเอายังไงดี ก่อนที่จะทำใจดีสู้เสือ หันปากกระบอกปืนไปทางเขา แล้วก็คิดในใจว่า ถ้าหากเขาไม่หายไป ผมก็จะยิงในทันที แต่ในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่เขาแวบไปมาอยู่แบบนั้น ก็เหมือนกับเขารู้ว่าผมไม่พอใจ ก็เลยค่อยๆหายไป ด้วยการหันหลัง แล้วก็วิ่งกลับไปเหมือนเดิม คืนนั้นผมนอนไม่หลับแล้วครับ ได้แต่คิดวนไปวนมา ว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่า แล้วเขาแวบไปมาได้อย่างไร ก่อนจะพยายามคิดว่าไม่มีอะไร เพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่วัน ลุงผลแกก็น่าจะกลับมา จนในคืนวันที่ 4ผมก็เข้ามานอนเหมือนเช่นเดิม แต่ในคราวนี้ครับ ผมก็ปรับเปลี่ยนที่นอน โดยที่คิดว่าจะเข้าไปนอนในบ้าน นอนในห้องกระจก ที่ลุงผวนทำเอาไว้ในสวน จะไม่กางมุ้งนอน อยู่บนแคร่ข้างนอกอีกแล้ว หลังจากที่เข้าไปนอนข้างใน ผมก็ไม่ปิดไฟ เปิดไฟข้างนอกเอาไว้หมด ส่วนข้างในก็เปิดเอาไว้ดวงหนึ่ง ก่อนที่จะมานั่งดูทีวี ซึ่งก็ดูได้แต่ละคร เพราะว่าสัญญาณในสวนนั้น มันก็มีแค่ช่องเดียว ผมก็นั่งนอนดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาประมาณ5 ทุ่ม ผมก็เอาปืนมาวางข้างๆตัว แล้วก็เผลอหลับไป ซึ่งในสมัยนั้น หลังจากที่ละครจบ มันก็มักจะต่อด้วยรายการตลก รายการบันเทิงทั่วๆไป แต่แล้วมันก็ปรากฏว่า ในตอนนั้น ในขณะที่ผมกำลังหลับ ผมก็ได้ยินเสียงเลยครับ แต่ทว่าในคราวนี้ เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงเดิน แต่เป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะ ที่กำลังหัวเราะคิกคัก โดยเสียงที่ผมได้ยินนั้น มันไม่ได้มาจากข้างในทีวี ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่า เสียงมันดังมาจากนอกห้องกระจก และเมื่อผมชะเง้อมองดูเท่านั้นแหละครับ ผมก็เห็นเต็มๆเลยครับ ผมเห็นว่าผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่ผมเห็นมาหลายวันกำลังนั่งอยู่บนแคร่ที่ผมนอนเมื่อวาน แล้วก็มองมาที่ทีวี เหมือนกับกำลังดูอย่างสนุกสนาน แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกที่สุดครับ เมื่อผมมองหน้าเขา หน้าของเขาก็กลับไม่ใช่คน แต่เป็นผีที่มีใบหน้าเขียวช้ำ เหมือนกับช้ำเลือดช้ำหนอง มีเลือดไหลออกมาจากลูกหูลูกตา จนชุดขาวตรงคอตรงหน้าอก เปื้อนเลือดไปทั้งหมด ก่อนที่เขาจะหันมามองที่หน้าของผม ผมใจหายเลยครับ ขาสั่นไปหมด ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่รีบนั่งลงแอบอยู่ริมหน้าต่าง ท่องคาถาอะไรมั่วไปหมด จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งครับ ที่ผมก็คิดว่า เขาน่าจะหายไป แต่ทว่าเมื่อผมเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ เขาคนนั้นก็กลับเอาหน้ามาแนบที่กระจก จนหน้าผากถูจนเกิดเสียงดัง โดยที่เขาได้ก้มลงมามองที่ผม ผมช็อกเลยครับ ผมได้แต่ก้มหน้า แล้วก็พูดกับเขาว่าจะไม่มาอีก หากผมทำอะไรผิดพลาดไป หรือลบหลู่ให้เขาไม่สบายใจ ตอนที่ลุงผวนกลับมา ผมก็จะรีบเข้ามาขอขมา จนในคืนวันนั้น ซึ่งก็โชคดี ที่ผมไม่จับไข้หัวโกรนอะไร ผมก็เลยไปคุยกับพี่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกของลุงอีกคน ชื่อว่าพี่ต้น ผมก็เลยเล่าให้แกฟังครับ ซึ่งหลังจากที่ฟังจบ แกก็เลยพูดกับผมว่า จะไปกลัวมันทำไม ที่ก็เป็นที่ของลุง ถ้าหากมันเป็นผีจริง ก็จะได้ไล่มันออกไป เดี๋ยวยังไง คืนนี้พี่ไปนอนเฝ้าด้วยก็แล้วกัน และด้วยความที่พี่ต้น แกเคยเห็นผีครั้งหนึ่งตอนเด็กๆ แกก็เลยไม่ค่อยกลัว แกก็เลยบอกกับผมว่า ถ้าแบบนั้นในคืนนี้ แกจะเข้าไปนอนเป็นเพื่อนกับผมเอง ซึ่งหลังจากที่ผมคิดว่าจะไม่เข้าไปอีกแล้ว แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เป็นยังไงก็เป็นกัน ผมเลยอยากจะลองดูอีกสักครั้ง จนกระทั่งถึงในคืนวันนั้น ผมก็เข้าไปนอนกับพี่ต้น โดยที่พี่ต้นได้บอกว่า ให้เรานอนอยู่กันบนแคร่นี่แหละ ไม่ต้องเข้าไปข้างใน มุ้งก็ไม่ต้องกาง เดี๋ยวจุดยากันยุงเอา คืนนั้นพวกเราเลยนั่งคุยกันไป ยกทีวีออกมานั่งดูกัน จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ซึ่งเป็นพักใหญ่ๆ ผมก็รู้สึกว่ามันมาอีกแล้วครับ กับเสียงแปลกๆ ที่เหมือนกับมีคนเดิน อยู่ในที่ดินของลุง ผมบอกให้พี่ต้นเบาเสียงทีวีลง แล้วก็เงี่ยหูฟัง และคุณผู้ฟังครับ เพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ได้ยินเสียงเดิน ผมก็ได้ยินชัดเลยครับ ว่ามันเป็นเสียงของผู้หญิง ที่กำลังพูดมาจากไกลๆ โดยที่พูดคำว่า ขอดูด้วย และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ผมกับพี่ต้นหันไป ผมก็เห็นเลยครับ ว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆ ผมรีบสะกิดพี่ต้น ถามว่าแกเห็นหรือไม่ ซึ่งแกก็บอกว่าเห็น แต่สิ่งที่แกบอกครับ แกบอกว่านั่นมันคนชัดๆ จะไปกลัวมันทำไม เดี๋ยวพี่จะจัดการเอง ไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมมาเที่ยวขโมยของคนอื่น ไป ถ้าไม่ไปกูยิง และเพียงเท่านั้นแหละครับ จากคำพูดของพี่ต้น ที่เป็นคำขู่เชิงท้าทาย ก็เหมือนกับทำให้เขาโกรธ จนสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิด เมื่อเห็นว่าเขา จากที่ยืนอยู่เฉยๆ ก็เหมือนกับโกรธขึ้นมา แล้วก็เดินตรงเข้ามา ซึ่งผมยอมรับเลยครับ ว่าผมขนลุก รู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก และในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่เขาเดินเข้ามาไม่ถึง19ผมก็เห็นพี่ต้นยกปืนลูกซองขึ้นมา เล็งไปที่ผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ลั่นไกในทันที พี่ต้นยิงเลยครับ และถึงแม้ว่าแกจะเล็งต่ำ แต่ด้วยความที่เป็นปืนลูกซอง ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไร กระสุนกระจายไปถึงไหน แต่สิ่งที่ผมเห็น ก็คือผู้หญิงคนนั้น ก็ถึงกับล้มลงในทันที ก่อนที่จะรีบลุกขึ้น แล้วก็หันหลังวิ่งหายไป พี่บอกแล้ว นั่นมันคน ไม่ใช่ผีที่ไหนหรอก ไป เดี๋ยวตามไปดูกัน แล้วเขาจะตายไหมพี่ มันไม่ตายหรอก แต่ไม่น่าจะไปได้ไกล โดนเข้าไปขนาดนั้น วิ่งไปเดี๋ยวมันก็ล้ม ผมต้องขออธิบายแบบนี้นะครับ ว่าในสมัยนั้น ในแถบภาคใต้ทางบ้านของผม ยิงคนตายในที่ตัวเองแทบจะไม่ผิด เคลียร์ตัวเองรอดได้ตลอด บางทีก็ทำให้ศพหายไปเลย หรือบางครั้งถ้าหากเป็นผู้มีอิทธิพล ก็จะจับพวกขโมยนั่งยาง เผาให้มอดไหม้กันไป เพื่อให้เป็นตัวอย่าง ไม่ให้ใครเข้ามาในที่ของตัวเอง กลับมาที่เรื่องในตอนนั้น ผมก็เลยถามพี่ต้นว่าจะเอายังไงดี ซึ่งพี่ต้นก็บอกว่า มันไม่น่าจะไปได้ไกล เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน ตอนนั้นพี่ต้นก็เดินนำหน้า ไปตามทางที่คิดว่าเขาน่าจะไป จนเมื่อไปถึงสุดขอบสวน ถัดออกไปมันก็เป็นป่า และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทั้งผมกับพี่ต้นไม่เห็นรอยเลือด แต่ทว่าก็ยังได้ยินเสียง เป็นเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวด ร้องด้วยความทุกข์ทรมาน เหมือนกับว่าขอให้ช่วย หรือว่าอะไรสักอย่าง ที่ผมก็ฟังไม่ออก พี่ต้นบอกเลยครับ ว่าน่าจะเจอแล้ว แล้วก็เอาปืนลูกซองแหวกหญ้าเข้าไป ส่วนผมก็หาไม้ เพื่อเอามาแหวกหญ้าเดินตาม แต่หลังจากที่เข้าไปสักพักหนึ่ง พวกเราก็กลับหากันไม่เจอ แล้วก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนกับดังก้องป่าไปหมด ไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหน เหมือนกับร้องขอให้ช่วย สลับกับเสียงร้องไห้ จนพี่ต้นต้องพยายามจับทิศทางของเสียง แล้วก็เดินตรงเข้าไป และคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมกับพี่ต้นเดินเข้าไป พวกเราก็เข้าไปเจอสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ต้องขนลุก แล้วก็แทบไม่อยากเชื่อสายตา สิ่งที่พวกเราเจอในคืนนั้น ผมกับพี่ต้นเจอศพครับ ซึ่งเป็นศพของผู้หญิงคนนั้น แต่ทว่ากับสภาพที่พวกเราเจอ เขาไม่ได้เพิ่งตายใหม่ๆ แต่เป็นศพที่ตายมานานมากแล้ว น่าจะนานมากกว่า10 ปี โดยที่ศพนอนอยู่ใต้ต้นไม้ กลายเป็นซากกระดูกที่มีชุดสีขาวสวมอยู่ และเมื่อเงยหน้ามองขึ้นไป ผมกับพี่ต้นก็พบว่า พวกเราเห็นเชือกที่คล้ายๆกับเชือกผูกเรือ มัดอยู่กับกิ่งไม้ด้านบน โดยที่ปลายของเชือกด้านหนึ่ง มันได้ขาดลงมา ผมอึ้งเลยครับ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เพราะกับใครสักคนที่พี่ต้นยิง เขาไม่น่าจะตาย แต่กลับกลายมาเป็นศพ แถมยังเป็นศพที่ตายอยู่นานแล้ว และเพียงเท่านั้นแหละครับ พี่ต้นก็ถึงกับอุทานออกมา แล้วก็ร้องออกมาว่า สวย ไอ้สวยใช่ไหมเนี่ย ทำไมถึงมาตายอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วครับ สวยก็คือพี่สวย ลูกสาวของลุงผวน ที่ทุกคนคิดว่าหนีตามผู้ชาย แล้วก็หายไปแล้วเป็น10 ปี ตอนนั้นผมงงไปหมด จนพี่ต้นไปตามญาติญาติมาดู ญาติญาติเขาก็ร้องไห้กัน แล้วก็บอกว่า จากแหวนที่อยู่กับศพ ก็ยืนยันได้เลยครับ ว่าเป็นศพของพี่สวยจริงๆ จนหลังจากที่ญาติญาติเขาคุยกัน เขาก็เลยตกลงกันว่า จะยังไม่บอกลุงผวน เพราะลุงผวนแกกำลังป่วย เดี๋ยวจะทรุดหนัก ไว้รอให้ลุงผวนกลับมา เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที หลังจากเรื่องนั้น ทั้งหมดก็เลยกลายเป็นว่า พี่สวยลูกสาวของลุงผวน ไม่เคยหนีตามผู้ชาย แต่น่าจะทนความเข้มงวดของลุงผวนไม่ไหว ใช้ชีวิตด้วยความกดดัน เพราะลุงผวนแกห่วงมาก ห้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยหนีไปฆ่าตัวตาย จนแม้กระทั่งหลังจากลูกตาย ลุงผวนก็ยังเข้าใจว่าลูกตัวเองหนีไป ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด และไม่เคยโทษตัวเอง จากทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็น ก็น่าจะเป็นพี่สวยตั้งแต่แรก ที่ยังวนเวียนอยู่แถวๆนั้น แล้วก็อยากกลับบ้าน จนถึงวันที่ลุงผวนไม่อยู่ ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล พี่สวยก็เลยกล้ากลับมา แล้วก็มานั่งหัวเราะดูทีวี อย่างที่ผมเห็น จนถึงตอนที่พี่ต้นยิงเขา เขาก็อาจจะอยากให้ยิง เพราะเคยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยอาจจะมานำทางพี่ต้น เพื่อให้ไปเจอกับศพของตัวเอง และทั้งหมดทั้งมวล หลังจากเกิดเรื่องราวทั้งหมด มันก็มีเรื่องที่น่าเศร้าอีกว่า หลังจากที่ลุงผวนไปรักษาตัวที่กรุงเทพในครั้งนั้น แกไม่เคยได้กลับบ้านมาอีกเลย จนกระทั่งถึงวันที่แกเสียไป ก็ยังไม่เคยมีใครได้บอกความจริง เกี่ยวกับการตายของลูกสาวของแก